ยายไรไหวไหมยายไร
นี่ได้เห็นไหมเนี่ยสอทอว่าอะไรเนี่ย
ช่วยเช็คสลิงดีๆด้วยนะอ่า
ยายไรไหวไหมยายไร
ดังเลยนะคนเนี้ยเอออยากดังไหม
อุ้ยเมื่อกี้ไปไหวไปไปขอพรเทพเมื่อกี้มาไม่รู้ว่าใครจะหายไปนะ
อ๋อนั้นแก้วแก้วใช่ไหมที่เขาบอกใช่ไหม
ดังเลยนะคนนี้ ใครอยากดัง
เขามีตู้โดเรมอนด้วยแหละ เริ่มขึ้นกระเช้าค่ะพี่น้องเริ่มขึ้นกระเช้าค่ะยายไรจะไหวไหมยายไรอ่ะมาดูกันเถอะ
ยังไทยไรอันนี้ก็ได้มิตรไทย
อันสิเป็นหยังอีพ่อคือบ่ว่างกล่องเอวเถื่อ
รวน
เตรียมพร้อมค่ะ
มันมันลนอ่ะ มันลนเหมือนจะทำอะไร
ไม่อันเนี้ยอันนี้กระเช้ากระเช้าปิดท้ายใช่
อ่าบ๊ายบาย
บายแพนบ๊ายบายแพน
เขาบอกว่าให้นั่งกระเช้ากระจก
ไม่กันเช่าเลยไม่แต่ผู้ใหญ่ๆบาท
นะครับ
เขาถ่ายรูปให้เขาถ่ายไปนะครับ เราไม่เอาก็ได้นะครับ ให้เขาทำตามหน้าที่ของเขานะครับ
นู่นแม่แฟนน่ะ
อู้มาเรียนไว้เลย
แต่มันสวยเนาะ
แม่ไม่ต้องมาเหยอมาเหยเนี่ย มันเหยอเนี่ย
ฮะ
มันเหยอ
มาร์ไประบบ
เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่กรีฟนะครับ
เรามาดูยายไรกันนะคะว่าช่วงนี้ยายไรจะไหวไหม
แต่ไม่บอกไม่บอก
ถึงขั้นบ่ถ่ายคลิปเพราะว่ากังวล
ไปครับ โอเคบ๊ายบาย
เข้าเลย เข้าเลย
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Yeah.
เอ๊ะโอเคโอเค
Sam
ยืน
ครับ
ไปยืนตรงกลาง
ยืนสิยืนให้หมดเลยตรงนั้นอ่ะยืนโอเค
นั่นหมายถึงว่ายืนคนเดียว
Yes, thank you.
โอเคเร็ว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 ไม่ถ่ายแล้วเอ๊ะ
Thank you บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็ก
บ๊ายบาย รีบไปเถอะ
เย้ แค่เริ่มต้นยายไรก็ไม่เหมือนเพื่อนแล้วค่ะ
เอาข่อยล่องเนี่ยมีแต่กระเทยให้อยู่ด้วยนี่
ๆจ้า
มีแต่กระเทยให้อยู่ไม่ได้หรอกโอ้
เอาคือคือบ่
เออ
อันนี้ตัวแม่กระเทยแก่เลยค่ะ
ปิด
ตัวมัมตัวแม่
คือบ่ปิดประตู
แล้วก็ปีนะครับก็ตัวคลอด
อย่ามาโวยวายนะ ตัวเองคลอดบุตรออกมา
ปิดแม่
ไม่
อ๋อต้นก็บอกปิด
ปิดแม่
มีแอร์ไหมนี่
ไม่มีแอร์ครับ
สอกบอเนาะสอกบอเนาะ
แรงมากไม่มีอ๋อ เป็นลมนะ
ลม
ไปเลย
เออเออ
ยัง
ดูสิกระเช้านี้มีใครบ้าง
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
แม่หนูกลัว
ครับ
มันใส่ใส่กระเป๋าอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำใจก่อน
อุ้ยวิวสวยมากเลยอ่ะวิวสวยมาก
เรายืนได้ไหมนี่เรายืนได้ไหม
โอ้ยอย่ายืนเลยมันเอียง
ได้
อ่า
ได้เรายืนถ่ายแบบเดียว
เนี่ยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงามมาก
โอ้
เนี่ย
อันนี้ยังไม่สูงเพิ่งขึ้นค่ะ
ทำไมน้ำบ้านเขาเป็นไม่เป็นสีเหมือนบ้านเราเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออีบักโดนเลย
ที่นี่เขาสะอาด
มันต้องมองข้าง
กล้าพูดสะอาด ดูน้ำด้วย
สะอาด
เรา
ๆโอ้
ดูน้ำด้วย
จะข้ามภูเขาสี่ลูก
เออ
ดูน้ำดูน้ำทะเลค่ะ
นะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้โอ้
อันนี้มาอ๋ออันนี้พาย
ป๋อมแปมช่วยพ่อด้วย
เที่ยวติดแต่
ใจะเย็นๆพ่อเมื่อเป็นหยังแล้ว
โอ้ยหน้ากระเช้ามีแต่กระ
ประกันมีไหมพ่อ ประกันโอนให้ใคร
สวยมากขึ้นกระเช้า
โอนให้หนู
เราจะใช้เวลาอยู่
นะคะกระเช้ากระเช้ากระเช้า
ยายลายเขาบอกยายลายอย่ากรีด
โอ้ยอย่าให้
อ
เยอะ
วิ่งขึ้นมาจัง
าร์ตวิวสวยมาก
เอาไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดอยู่
ป้าไลฟ์สดได้ด้วย
โอ้ยไลฟ์สดได้ด้วย
ได้ค่ะ
หาเด็กดัก
หมู่พันเล่นเน็ตไม่ได้ตัวเองพันไล่สดได้
เอานี่แหละ
วิวสวยมาก
อุ้ยเรียนอยู่
โอ้ย
เขาเรียกเขาเรียกว่า
อ๋อ
คุยเอไม่กล้ายืนน่ะ
real signature
ไม่ต้องไม่ต้องยืนนั่งเฉย
โอ้ตาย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 โอ้ยขี่ออกแล้ว
เอียงเสียงเอียงดังตับตับ
โอ้ยคุยเออะไร
ว้ายว้าย
อาร์ตเลิศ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 
อยากหา
โอ้
อ่ะนั่งสิพ่อ นั่งมันเอียง
นั่งลงนั่งลงมันเอียงเข็มเข็ม
นั่งลง
มันไม่เอียงหรอกยืนเถอะ
เอา
ๆนี่นี่
ไม่เอามันบัง
ยืนเป็น balance อยู่แล้ว
นี่นี่กลัวเนี่ยกลัวแล้วยืนทำไมก่อน
มันบังโฟกัส นั่งนั่งนั่งลงมันจะได้ถ่ายได้สามร้อยหกสิบ
มันจะลม
สามร้อยหกสิบที่ไหนล่ะมันไม่ถึงเนี่ย
นี่ลมเข้า
โอ้นั่งตรงนี้สามสิบนาทีเลยเหรอ
สามสิบนาที
มีแต่มันใช่
ไอ้ายเบิ้งพูนยอดพูนไอ้าย
บอกคอยประกาศ
แล้วขากลับเราก็
อยากให้เขา
นั่งแบบนี้กลับ
นั่งสักสามสิบนาที
จะนั่งแบบกระจกกลับ
ได้ครับ
ลูกในบาท
ป้
จริงเหรอ
นี่สางโลดในบาทสางโลดเด้อโอ้โอ้โอ้
า
นั่งสัก
ยังยังอันนี้ยังแค่สตาร์ท
หนึ่งชั่วโมงได้ไหม
ป้าเราจะขึ้นไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
ป้าดว้าว
เฮ้ ย อันนู้นน่ะยิ่งเสียวไอ้อันงอนอ่ะ
เออ
นั่งลงนั่งลงมันจะได้มองเห็นกัน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มันเห็นมันอันแดดเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เลี้ยวค่ะ
โอ้โห
โอ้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 
เฮ้ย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 
พี่เข็มนั่งลง
ไม่เอามองไม่เห็น
เสียวที่สุดในชีวิตเลยนั่นนี่เชื่อไหม
มันจะได้
ไอ้คึบ
เออ
ครั้งแรกในชีวิตเลยเสียวมากเลย
เออ นี่มันจะได้ถ่าย
ฮะบ่เคยเสียวจักเทื่อบ่
บอ
พ่อเขาบอกว่าพ่อกานต์ชัยมา มาฮ่องกงต้องนั่งกระเช้า
โอ้ โอ้ย
ยังไม่เริ่มพ่อ อันนี้
ว่า
ยัง
แค่
จะสละ
ไม่เริ่มยังไม่
สตาร์ท
ไม่ไม่เรา
ถึงด่าน
ว่าจะสละสิทธิ์แล้วนะเนี่ย
เรา เราบ่เราบ่เคยนั่งกระเซ้าเราบ่ถนัดเราเคยนั่งแต่วิวแซ่
เอาโอ้
ก็ไม่เหมือน
เอาที่พ่อ
ผู้จัดการแหละเนาะ
เอาผู้จัดการเอาอะ
เออ
นั่งแต่เทียนอ่ะโอ้
อยู่ดีๆก็
เอาเอาน้ำมัน
อา
โดน
หมด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ดีๆไป
น้ำมันหมด
น้ำมันชิวใช้ชิวเปิด
น้ำมันอันนี้แหม่น้ำมัน
อ๋อ
เอาลง
เครื่องปั่น
นี่เครื่องปั่น
ลงอยู่ลงอยู่
เอาถ้าเจอเครื่องอันนี้ติดคันเดียวก็
เอาพอ
เฮ
คือหยุด
พอกันคลิปห้น้าเด้อพี่น้องเด้อ
ยพี่น้อง
ไอายจะอย่าบอกเป็นตาญาติเลยเถอะ
อันนั้นนักบวชวันนั้นภาพวันนั้น
พอที
ขากลับจะตีเป็นกระเช้าคิดตันให้นะครับ
ไม่เอาเด้อ
เอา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 
เขาบ่เอาเด้อคิดตันบ่เอาเด้อ
เอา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 ให้มันได้เบิ่งข้างล่างน้ำเนี่ย
เนาะพี่ติ
พร้อมยังทุก
แม่คอยสินั่ง
พี่ตินั่งไหม
คนพร้อมยัง
ไปสามสองหนึ่งเอ้ย
ไปแล้วครับ
โอ
โอ้
้ ใจบ่
ดีแต่ไม่ใช่หน่อยคันไม่ใช่หน่อยมากนี่สร้างตายเลย
โอ้ยแต่ว่าวิวดีมากเลยอ่ะ แต่ว่าวิวดีมากเลยสวยมากเลย
นี่แหละแกไม่ยอมนั่งเครื่องบินมานี่แหละ
โอ้ยถ้าไม่ใช่หน่อยมาเนี่ย
อุ้ย อันกลับหลังไม่ได้เลยมันเอียงเหมือน
อย่าน้องอย่านะข้างหลัง
อุ้ย
โอ้ยยาน
สวยมาก
สวยอยู่แต่ก็กลัวนะ
ไม่ไม่เป็นห่วงหันกลับหลังไม่ได้เลย
โอ้ยาแนมได้เข็ม
เนียมแล้ว
เสียวขามากเลยตอนนี้น่ะ
แต่ว่า ไม่เอากระจกแล้ว
อีนี่แล้วขอบริเฮ็ดเอาด้วยนี่
ไม่กระจกมันจะสบายกว่านี้อีกมันไม่
ไม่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 ดูแค่ดูข้างหลังก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
ว่าสิบ่ขึ้นแล้ว
โอ้ยพอคลิปต่อไปพี่น้อง
บายโลด
มันจะขึ้นไปทั้งอีกมันอ่ะ
ว่า
ไปอีก
เมนค่ะ
นู่น
ไปอีกไปอีกไกลเลย
อันนี้ลูกที่ลูกแรกใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่
อ่า
ข้ามภูไปอีกนะเนี่ย
นี่
ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ
ก็สามสิบนาทีอะค่ะ
ข้ามเขาสิลูก
ป้าจีลูก
ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้านะครับ
คุณเอนั่งเรียบร้อยเลยเขาบอก
พี่น้องคะกำลังจะไปลูกแรก
ไม่ก็ปกติไม่ได้
คุณเอ
ค่ะพี่น้อง
อะไร
ปกติ
คุณเอนิ่งเลยเหรอ
ก็ชอบอยู่แล้วก็ไม่ได้อะไร
โอ้เราจะขึ้นเขาไปลูกโน้
นี่
น
โอ้ยหา
อยากหัวยายไรเขาว่า
โอ้ยขอยบ่เคยอีหลีเด้อข่อยโอ้ข่อย
อุ้ยทะเลอ่ะ
มาเที่ยวหน้ากูบ่ขึ้นแม่มันเด้อ
ขึ้นคือเก่ามา
โอ้แดดมาก
ถ้ามันไม่ผาดโผนมากมันโอเค
อ๋อสนามบินอยู่นี่
ไหน
ไหนโอ้ยนี่ไงสนามบิน
อืมนี่ไง
โอ้ยเราก็จะลงไปสนามบินเลยใช่ไหมนี่
ใช่เนี่ยลงแล้วนะ
กระเช้าลงไปเลยน่ะ
กระเช้าก็จะจอดให้เรานี้เราก็โดดลงไปเลย
อุ๊ย
โดดโดดผู้เดียวโดดเด้อค่ะ
อุ้ยเครื่องลำนั้น
มองข้างหลังไม่ได้เลย
ว่าแบบบาดเสียว
เสียวขาวูบวูบเลยเด้
ไม่มันไม่เสียวมันมันไม่นี่แล้วลองหันไปดิ
บอ
ยายไรแกกลัวความสูง
คอยหยาดเด้อ
เยไรหัวใจถึงตาตุ่มแล้วนะ
ขาขยับไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ย โอ้ยยังล่ะ
เสียงอะไรวะแอร์บอก
ยังล่ะ
ลมลม
โอ้ยออมแอมกับเบาตื่นตอนที่สู
ลม
คุยเอนิ่งมากเลยคุยเอปกตินะ
ชิว
ใช่ก็ปกติก็ชิวๆไม่ได้
ชิว
ค่อยค่อย
กลัวบ้าหรือเปล่า
อันนี้ค่อยกับ
อุ้ย
ไม่ไม่ถ้าไม่กลัวก็คือไม่กลัว
ชิวๆนี่เนี่ย
คอยหันอันมันมันมันเสียวไหม
ฉันปกติก็คือปกติ
ๆข้างหลังวิวงามงาม
คนกลัวก็คือคนกลัว
โอ้ยคุยเอคุยเอ
เจ้าของ
เอ้า
อืม
วิวอะสวยแต่น้ำมันน้ำมันไม่
อะไรเนี่ย
ปาดเราเพลินเราแพนถึงไหนแล้วน่ะ
สวยเหมือนบ้านเราเนาะ น้ำไม่สวยเหมือนบ้านเรา
ปุ่นลำเพื่อนลำแพนล้ำข้างหน้าปุ่น
เมืองไหนนี่รอคาบเราสู
ป้า
เอา
มันหลอกแต่บ่ได้ออกห้องพุ่น
อ๋อ
เอาเอาเอาพ่อสามสิบขีดไป
ได้ยัง ตอนเนี้ยนะ
เข็ม
อ่าโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเอาคลิปนี้จำนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างไปก่อน
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
ทำใจก่อน
เออ
รับตาก่อน